สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกแปด จ้า ลมแห้งแห้งพี่น้องอากาศก็ยังหนาวอยู่ค่ะ เบิ่งตามต้นไม้ที่สาวบ้านนาไทยเบิ่งโลดว่าแห้งปานใดลมจ้ะ หนาวค่ะเอาดูแลสุขภาพร่างกายเด้อค่ะ ส่งกำลังใจไปให้ภาคใต้ค่ะทั้งสงขลาทั้งหาดใหญ่พี่น้องเอ้ยเห็นข่าวแล้วก็สลดใจจ้ะ น้ำท่วมเนาะ ค่ะได้แต่ส่งกำลังใจไปซอยค่ะผู้ไปซอยเพิ่นก็สิได้บุญหลายเนาะพี่น้องเพิ่นลงไปซอย โอ้ยซอยกันได้ก็ซอยเด้อพี่น้องมองใดมีจุดบริจาคกับบาทสองบาทซอยกันได้เบิดค่ะซอยทั้งภาคใต้นะคะคนไทยเราไม่ทิ้งกันค่ะส่งกำลังใจไปฮอดไปถึงสู่หูสู่คนค่ะ หนาวแล้วก็ดูแลสุขภาพพี่น้อง รู้สึกว่าโควิดก็สิกลับมานำอากาศหนาวนี่ล่ะค่ะ ไปใส่มาใส่ก็อย่าลืมเด้อค่ะสวมแมสน้ำจ้า คลิปนี้สาบนามีตัวเลขนะคะเลขดับ ดับเฉพาะบนสี่สิบเก้าชุดของเซียนปากช่องเด้อพี่น้อง ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเดี๋ยวสิเอางวดเก่าวังหันเอามาให้เบิ่งพร้อมว่าดับอยู่บ่ดับอยู่เด้อจ้ะ สี่สิบเก้าชุดเฉพาะบนเท่านั้นเลขดับ ก็ถือว่าเป็นแนวทางประหยัดต้นทุนได้เยอะค่ะ ถือว่าเป็นงวดที่สองเด้องวดนี้งวดที่สองที่ทางเซียนปากช่องเพิ่นได้นำตัวเลขเลขดับมาฝากพี่ตอนน้อง งวดแรกเพิ่นนำมาฝากก็ถือว่าดับอยู่จ้ะแต่เพิ่นบอกว่าเลขดับเพิ่นนี่ ดับอยู่ ได้โดนเติบแล้วได้พี่น้อง ก็ลองโทรหาเพิ่นตามเบอร์โทรก็ได้ค่ะเพราะว่าสาบนาก็ปักเบอร์โทรเพิ่นให้ทุกคลิปทุกวิดีโอของเซียนปากช่องก็ยังปักให้คือเก่าเบอร์โทรเพิ่นโทรทักทายหรือพูดคุยได้เลยก็ได้จ้ะ เดี๋ยวสิย้อนให้เบิ่งค่ะว่างวดวังหันตัวใดดับอยู่เนี่ยเดี๋ยวสิขึ้นภาพให้เบิ่งพร้อมเด้อสิเขียนพร้อมว่างวดเก่างวดใหม่จ้ะ ค่ะนี่เป็นสถิติงวดเก่าเมื่อกี้นี่ดับอยู่ค่ะเพราะว่างวดวังหันออกสี่หาเนาะ เพราะเป็นสี่สิบเก้าชุดบนอย่างเดียว อันนี้งวดวันที่สิบหกที่ผ่านมาเด้อค่ะเอามาย้อนให้เบิ่งค่ะค่ะแม่น เอฟ ซี พลาดเนาะสามนาบ่ได้เขียนใส่กระดาษให้เด้อ เอฟ ซี จ๋าก็เอาที่เพิ่นเขียนใส่แบบนี้แล้วก็มาวางเลยในช่องให้เบิ่งเพราะมันหลายตัวเนาะสี่สิบเก้าชุด จ้ะ เดี๋ยวเสเบิ่งค่ะงวดนี้เพิ่นก็ส่งมาแล้วเพราะว่า เพิ่นให้หยิบยกมาฝากพี่ตอนน้องเพื่อเป็นแนวทางเฉพาะเลขดับผู้ใดมักเลขดับประหยัดต้นทุนสามารถไปตัดได้พี่น้องจ๋าเฉพาะบนเท่านั้น อ่ะบ่เว้าหลายใหญ่ไปค่ะเดี๋ยวให้ไปเบิ่งตัวเลขที่เซียนปากช่องส่งมาให้สาวบานาฝากพี่ตอนน้องในงวดวันที่หนึ่งธันวา หกแปด พร้อมๆกันจ้า เนี่ยค่ะหลังมือวานนี่เนาะได้ลงคลิปตัวเลขที่น่าลงทุนไปแล้วเพิ่นก็ส่งตัวเลข เลขดับเนาะค่ะดับชุดบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องนี่เพิ่นส่งมาให้สาวบ้านนา ฝากพี่ตอนน้องจ้ะก็สิเอาแผ่นนี้ล่ะค่ะเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟังค่ะ ในงวดวันที่หนึ่ง ธันวาหกแปดสัญจรกำแพงเพชร ดับชุดสองตัวบน อันนี้ชุดดับสองตัวบนเด้อค่ะ สี่สิบเก้าชุด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปดแล้วก็ศูนย์ ศูนย์ อันนี้หลักศูนย์พี่น้อง หลักหนึ่งก็มีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งหนึ่ง หลักสองมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองเจ็ด สองแปด สองสอง หลักสี่มีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่สี่ หลักห้ามีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าห้า หลักเจ็ดเนาะค่ะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเจ็ด หลักแปดมีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ดแล้วก็แปดแปดจ้ะ เซียนเขาใหญ่นี่เพิ่นเขียนกำกับไว้พร้อมค่ะ อันนี้เป็นเฉพาะบนอย่างเดียวเด้อ เอฟ ซี บนอย่างเดียวค่ะดับเฉพาะบนล่างสามารถไปได้เด้อจ้ะ ก็ประหยัดต้นทุนได้พี่น้องค่ะ เป็นสัญจรทางกำแพงเพชร จ้ะ ก็ลองเบิ่งค่ะถือว่าเป็นงวดที่สองเลขดับก็มี เอฟ ซี ถามมาหลายอยู่ค่ะ เพิ่นอยากได้เลขดับทางเซียนปากช่องเนาะ ค่ะ สาบนาก็เลยขอเพิ่นมาวางอีกเป็นงวดที่สองสำหรับเลขดับ จ้ะเดี๋ยวสิเปรียบเทียบให้เบิ่ง สองใบประกบกันแต่สิเขียนงวดใหม่กับงวดเก่ากำกับไว้พร้อม เอฟ ซี สิได้บ่สับสนเด้อค่ะ กะฟังให้จบคลิปฟังให้เข้าใจเนาะค่ะ ก่อนสิตัดสินใจ หรือฝันได้ก็บ่ต้องอ่าอันนี้เลขดับก็ได้พี่น้องลงทุนไว้นิดหน่อยสิแหมค่ะเพราะว่าบ่มีไผรู้ดอกว่ามันสิดับอยู่บ่ดูอีหลีบ่เพิ่นเฮ็ดตามสูตรเพิ่น สูตรเพิ่นมันดับอยู่งวดวังหันก็เลยมาฝากพี่ตอนน้องอีกเนาะค่ะเพื่อเป็นแนวทางแค่นั้น ทุกคลิปทุกวิดีโอสาบานาก็ยังย้ำคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะแนวทางเนาะค่ะ ตัวเลขหน้าลงทุนคือกันอันนี้ตัวเลขดับแยกเป็นสองคลิปค่ะคลิปหน้าลงทุนกับเลขดับเนาะค่ะ ฟังพร้อมเนาะค่ะเขียนค่ะเบิ่งบาสาบนาเขียนว่าจังไหนน้ำแน่เนาะค่ะ สิได้ตัดสินใจง่ายๆค่ะเอาค่ะเดี๋ยวสิให้เบิ่งทั้งงวดเก่างวดใหม่เปรียบเทียบกันไปจ้า ค่ะก็ตามนี้เลยจ้า ให้เบิ่งงวดเก่างวดใหม่เปรียบเทียบกันไปเนาะจ้ะจะได้ตัดสินใจง่ายๆค่ะ เขียนกำกับให้พร้อมงวดเก่ากับงวดใหม่เด้อค่ะ เบิ่งเอาเป็นเลขดับชุดบน สี่สิบเก้า ชุด ก็ถือว่าประหยัดต้นทุนได้หลายสำหรับผู้ที่สีลงทุนภายในนี่ที่มีนี่จ้ะแต่ว่าถ้าฝันได้ตัวแดงจึงกึ่งก็ลงโหลดบ่เป็นหยังจ้ะแต่ลางสามารถไปได้เด้อค่ะดับเฉพาะบนอย่างเดียว ฟังให้จบฟังให้เข้าใจพร้อมค่ะ เอา เอฟ ซี จ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งกริ๊งเปิดค่าการมองเห็นน้ำเด้อค่ะ คลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไปเป็นตัวเลขดับจากเซียนปากช่องขอบคุญขอบคุณเซียนปากช่องเนาะค่ะทำตัวเลขมาฝากพี่ต่อน้องขอบคุญขอบคุณหลายๆคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าไปแล้วค่ะสวัสดีจ้า
วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพ ปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยถา วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีอายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสัพพพุทธา นุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุเวนะพุทธ